เอาละครับผมสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับแดงไบเล่แล้วก็ก๊อตนะครับในเกม Chicken นะครับผมก็สำหรับภารกิจของเราในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปสร้างบ้านอยู่กันนะครับโดยใช้ก๊อตในการฟาร์มนะครับผม จัดไปต้นไม้ต้นนี้เลยลุยชาร์จไป กัดไปครับผมโอ้โห ทีนี้เราก็สะดวกรวดเร็วครับง่ายดาย ไม่ต้องไปตีอยู่ไงให้ก๊อตกัดได้เลยกระจุยครับผม ก๊อต V2 ใน The Chicken <laughs> โอเคเรียบร้อยอันนี้ลูกอะไรวะเนี่ยมีลูกอะไรหล่นลงมาด้วยไม่รู้ครับ เป็นลูกอะไรวะหรือว่ายางไม้เหรอ มาดูก่อนครับอ๋อตัวนี้เป็นยางไม้ครับ ต้นนี้ด้วยต้นนี้ด้วยจัดไปลุย เหมือนผมจะเก็บอะไรไม่ได้แล้วเนี่ย เก็บได้อยู่หรือเปล่าโอเคเก็บได้อยู่นะครับ เราจะฟาร์มไม้แล้วก็ไปสร้างบ้านกันครับวันนี้ อย่ามากัดกันเองนะเว้ยกัดต้นไม้นู่นเฮ้ยอันนี้เก็บไม่ได้แล้วโอเคไม่เป็นไร น่าจะต้องเก็บแต่สีอันนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ช่องของผมไม่เหลือเก็บของแล้วไง จัดการต้นนี้เลยก๊อตลุยไปกัดไปนั่นแหละดีมากเฮ้ยคนลุยเลย คนมาจากไหนวะเฮ้ยอย่าหนีอย่าหนีอย่าหนีจัดการมันจัดการมันทำไมก๊อตหนีวะเอ้ยนี่อย่ามาทำหมากูไม่ใช่หมาไดโนเสาร์ ฟาดไปหุยอึดจริงอึดจริงทำไมมันไม่ตายวะ สงสัยไม่ไหวครับต้องหนีก่อนไอ้ก๊อตยังหนีเลยครับ โอ้โหโหดจัด โหดสลัดรัสเซียเลยเอาเพิ่งมาตาย กูหนีแล้วมึงเพิ่งตายโอ้โห นึกว่าจะสู้ไม่ได้ครับอยู่ดีๆมันก็ตายครับผมอันนี้อะไรเป็นระบบควบคุมนะครับมันสมอง ไม่เอาดีกว่ามั้งไม่รู้จะไปควบคุมใคร เอาทิ้งดีกว่า ทีนี้ไอ้ก๊อตเราหายไปไหนแล้ววะเนี่ย ไอ้ตัวนั้นโหดมากๆเลยครับ อย่าบอกนะก๊อตเราตายอ่ะไม่ตายนี่หว่าเฮ้ยมันยังยิงอยู่เลยเฮ้ยทำไมไม่สู้มันเล่าสู้มันดิก๊อตลุย ก๊อตลุยมันก๊อต กูจะช่วยมันยังไงวะเนี่ยไม้หน้าส่งหน้าสามมีไหมเอ้ยมีไม้อยู่ อย่าทำไดโนเสาร์กูก๊อตลุยก๊อต เข้ามาช่วยแล้วเป็นไงเป็นกัน ไอ้เวน มึงยิงไดโนเสาร์เหรอมาเข้ามาเลยก๊อตชาร์จนั่นแหละดีมากก๊อตเฮ้ยก๊อตโดนยิงแล้วถึงกับหนีเลยครับวิ่งตาม โอ้โห วิ่งตามมันก็ยังวิ่งไม่ไหวเลยครับแสดงว่าไอ้ตัวนี้โหดจริง ทำไงดีวะเนี่ย ไอ้ก๊อตเราก็สู้มันไม่ได้เลยครับไม่น่าเชื่อเลยโอ้โหหอบเดี๋ยวเดี๋ยว กินแฮมเบอร์เกอร์ก่อนดีกว่ามั้ง ทำไมมันโหดอย่างนี้วะเนี่ย กลัวว่าไอ้ก๊อตจะตายว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการมันก่อนปา โอ้โหช่วยชีวิตก๊อตไว้ได้ โคตรโหดอ๋อมันมีลูกดอกอย่างดีเลยครับเป็นลูกดอกยาสลบ สีแดง แจ่มมากพี่ขอแล้วกัน มันมีสองสีนะครับมีสีขาวกับสีแดง สีแดงน่าจะทำให้ก๊อตมันหลับไงก๊อตมันก็เลยวิ่งหนีไปครับ โอเคก๊อตปลอดภัยแล้วเรากลับบ้านกันดีกว่าตอนนี้ผมก็เดินทางกลับมาถึงที่บ้านเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับเดี๋ยวเราจะสร้างนะครับบ้านกันเลยดีกว่า ไอ้ก๊อตกินมะพร้าวไปก่อนไป ไม่ใช่มะพร้าวเมลอน แหมนึกว่าลูกมะพร้าวจำผิดจัดไปสงสัยเมื่อกี้ไม่มีแรงแน่นอนเลย กินไปเยอะๆหน่อย ทำไมค่าอาหารค่าอะไรมันไม่ขึ้นก็ไม่รู้เนี่ยโอ้ยดูอ้าปาก แดกหัวเราได้สบายๆเลย เอากินไปพอใจหรือยังอย่าแดกกูก็พอละเรียบร้อย พอแล้วพอแล้วไปทางนู้น เอาอะไรดีเป็นไม้แล้วกันไม้เราเยอะนะครับผม ทำเป็นกำแพงไม้แล้ว foundation ธรรมดาใช้แบบไหนเอ่ย wooden floor โอเค จัดอันนี้มาก่อนเลยนะครับ ได้6ชิ้นครับผม ใส่ไว้ตรงไหนดี เอาตีนเต่านี่โยนทิ้งไปก่อนแล้วกัน เพราะเราจำเป็นต้องใช้นะครับ foundation วางไว้ตรงนี้ดีกว่าครับ พื้นที่ตรงนี้น่าจะเรียบอยู่มั้ง โอเคได้อยู่ครับผม จัดไป3 คูณ 3เรามีเท่าไหร่ได้แค่6อันนี่ว่าได้6ล็อกครับ งั้นเอาเป็นหลังเล็กไปก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าหลังใหญ่มันจะสร้างยากไงไม้ผมอาจจะไม่ค่อยพอครับผม ทีนี้ก็เอาเป็น wall มา wall ขาด log อ๋อเราต้อง craft log มาเยอะๆนี่ว่า โอเคไม่เป็นไรครับเราขาด log ใช่ไหมเราก็มาผลิต log กันก่อนเลยครับ จัดมาเลย เอามาเยอะๆได้มา64ใส่ไว้ตรงนี้เลยครับ โอเค เอาอีกได้หรือเปล่าโอ้ทำได้เยอะเลยครับผม แต่วางตรงนี้ไม่ได้นี่ วางช่องนี้แล้วกันโอเค ดูเหมือนว่าช่องสุดท้ายจะเป็นช่องสำรองนะครับมันถือ2มือไง ผมก็ไม่รู้ใช้ยังไงมันเพิ่งเพิ่มเข้ามาครับผม ตอนแรกไม่มีนะ สามารถถือ2มือได้แต่ตีไม่ได้ตีได้มือเดียวครับผม ถ้าตี2มือได้แจ๋วเลย ทีนี้ก็คราฟเป็นวอลมาครับ เอามากี่อันเดียเอามาสัก9ก่อนดีกว่านะไม่แน่ใจว่าใช้เท่าไหร่ ลองดู9ก่อนนะครับ สร้างยากหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยโอเค วางไว้ครับไม่น่าจะยากเท่าไหร่ จัดไป นี่เลย วันนี้เรากำลังจะมีบ้านอยู่แล้วนะครับ อ๋อมันเป็นแบบลักษณะไม่เชิงว่าพอดีนะครับ บางทีเราต้องวางแบบน้อยๆไงแต่มันก็วางได้ครับผมไม่เหมือนเกมอาร์คครับโอเคได้อยู่เดี๋ยวต้องมาหาเป็นประตูด้วยครับผม ทำประตูก่อนดีกว่าตอนนี้รำคาญในก๊อตมากเลยเนี่ยขวาง อ๋อนี่ไงเป็นประตูแบบนี้ครับ เอามาใส่เลข2แล้วก็มีหลังคานะครับ หลังคาใช้ไงเอ่ย มีหลังคาแบบ2แบบเป็น limestone ก็มี เป็นหลังคาไม้ธรรมดาก็มีเอาเป็นหลังคาไม้น่าจะทำง่ายกว่าจัดมาครับผม ใส่ไว้ตรงนี้แล้วกันอันนี้โยนทิ้งไปเลยไม่ได้ใช้ อะไรไม่ได้ใช้เราเอาทิ้งไว้ก่อนเกะกะ ประตูวางตรงนี้ครับ เข้าทางไหนดีเอ่ยตรงนี้แล้วกัน เรียบร้อยครับผม ผมทำมาพอดีเลยครับ กำแพง2อันพอดีเป๊ะเลย นี่ใส่กำแพงเข้าไปโอเคตอนนี้บ้านเสร็จแล้วนะครับขาดทางขึ้นบ้านนะครับผม ทำได้เลยหรือเปล่ามาดูกัน น่าจะใช้อันนี้โอเคเอามา1อันครับผม แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้ ไอ้ก๊อตนี่ทำไมมันเกะกะจังวะเนี่ย มาตีต้นมะพร้าวต้นนี้มา จัดการต้นมะพร้าวต้นนี้ลุยเลยอย่าไปขวางหน้าบ้านแหมขึ้นบ้านยาก โอเค ไม่ค่อยพอดียังไงไม่รู้แต่ก็อยู่ได้ กด E เพื่อเปิดประตูนะครับ เรียบร้อยครับผมแจม ทีนี้ลำดับต่อไปน่าจะต้องคราฟเตียงนะครับเตียงทำได้เลยไหมเนี่ยตอนนี้ขาด8 log นะครับแล้วก็8 chicken body ตอนนี้เราไม่มี chicken body เยอะนะครับมีแค่2อันเอง ยังขาดอีก6เราต้องไปฆ่าไก่นะครับรัวๆเลย โอเคไม่ยากเท่าไหร่ เดี๋ยวก่อนที่จะไปฆ่าไก่ผมขอเป็นวางหลังคาไปก่อนดีกว่าครับ ไม่แน่ใจว่าจะวางยังไงเนี่ย อ๋อมันวางท่านี้เหรอ มาลองดูกันครับ ว่าจะสวยหรือเปล่า โอเค แล้วไอ้ตรงด้านบนเราจะใช้แบบไหนวะเนี่ย คือตอนนี้หลังคาตรงนี้ผมวางได้แล้วโอเคแล้ว แต่ทีนี้ไอ้ตรงกลางอ่ะเราจะใช้อะไรแค่นั้นเอง ตอนนี้ไม้หมดแล้วนะครับเดี๋ยวต้องมาหาไม้เพิ่มก่อนนะครับผมเพราะว่าหลังคาเรายังไม่เสร็จเลยแล้วก็ผมยังทำไม่เป็นด้วยครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ตรงกลางเราจะใช้อะไรทำไง ก็ตามมาก็ตามมาเร็ว จัดการต้นไม้ต้นนี้เลย มาเร็วๆมาเร็วๆทำไมไม่มาวะเนี่ย มาทางนี้เดินอ้าปากอยู่ได้ต้องเพี้ยงอะไรมันกินก่อนหรือเปล่าโอเคมันไปนะครับ ชาร์จไปชาร์จไป ชาร์จเลยต้นไม้ต้นนั้นเลยลุย ลุยดิลุยดิไม่ต้องมากัดตูดเฮ้ยเดี๋ยวลืมใช้นกหวีดจัดการ เมื่อกี้นิ้วมาอยู่ที่เลข1นะครับ โอ้โหลูกมะพร้าวหล่นมาไอ้ก๊อตแดกหมดเลยแม่จะเก็บลูกมะพร้าวสักหน่อย ไม่รอดครับเสร็จไอ้ก๊อตจัดการต้นนี้ต่อ วันนี้รับรองใช้งานมันได้เกิดประโยชน์แน่นอนครับผม สบายเราไม่เหนื่อยต้นสีแดงต้นนั้นต่อเลย จัดไป เป็นอะไรเนี่ยเฮ้ยหลับแล้วเหรอ หลับเหรอ เอาอยู่ดีๆก็ไปอะไรวะงงกับมันจริงๆเอาต้นนี้ด้วยจัดการเลยลุย ไม่ลุยอีก มันต้องมีของล่อมันเหรอ เดี๋ยวเอาเป็นเมลอนให้มันกินแล้วกัน กินเมลอนไม่ค่อยเปลืองครับเพราะว่าเมลอนหาง่าย อ่ะกินไป กินดิไม่กินอีก กินไหมกินไหม ไม่กินผมว่ามันมีอาการเออนะเนี่ย มันเป็นอะไรของมันวะเนี่ย นั่นแหละกัดไปกัดไปสงสัยมันเหนื่อยแน่นอนเลย ผมว่ามันต้องมีอาการเหนื่อยแน่นอนเลยครับ แล้วทำไมไม่กัดด้านล่างด้วยเหลือไว้ทำไมท่อนหนึ่งเนี่ย เก็บมาให้หมดเลยครับผม เก็บไป โอเคไปด้านนู้นต่อเลยเราเจอไก่แล้วนะครับ1ตัว เดี๋ยวให้ก๊อตจัดการ ก๊อตตามพี่มาก๊อต ไก่ตัวนู้นเลยก๊อตเป็นอันตรายต่อชาวโลกแล้วลุยฆ่ามัน มันน่าจะเป็นไก่ที่ติดเชื้อไวรัสอ้าวชิบหายมึงไม่มาตีเองก็ได้วะตีมีไม้อยู่ตีเองก็ได้จะหนีไปไหนตีกระจุยไหมโอ้ไม่ตายกว่าจะตายตั้งหลายทีครับ โอเคได้ชิ้นส่วนไก่มาเพียบ ก๊อตตามมาเร็วก๊อต ตามมาด่วนๆเร็ว ไปลุยด้านนู้นกันต่อเร็ว แม่งไม่ยอมตามมามึงเอาไงวะเนี่ยไม้ฟาดสักทีดิ โง่ๆไงไม่รู้ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มีโมโหมีโมโหก๊อตก๊อตพวกเดียวกันก๊อตเอ้ย เรียบร้อยไอ้ห่า โดนมันแดกเลยครับผม เฮ้ยมันตีเจ้าของได้ด้วยเหรอวะโอ้โหนึกว่าจะเหมือนเกมอาร์ค มีทรยศด้วย อย่างนี้ต้องทำไงอะต้องจับใหม่เหรอ จับใหม่นี่ยากเลยนะเนี่ย ว่าแล้วว่าทำไมมันไม่เชื่องโอ้โหเก็บของมาก่อนครับ เรากลับมาดีกันเถอะ ดีกันได้ไหม <laughs> อุตส่าห์จะเอาไม้ฟาดให้มันมาเชื่องแต่มันไม่ยอมเชื่อง มากัดเรา รอบนี้เอาใหม่ เรามาเริ่มต้นกันใหม่อะไรที่ผิดพลาดไปเมื่อกี้ก็ขอให้ให้อภัยกันแล้วกัน ตามมาก๊อตตามมาก๊อต เร็วเร็วตามพี่มา โอเค ยังเชื่องอยู่อย่าไปตีมันก็พอ เอ้ยกูเริ่มจะไว้ใจมึงไม่ได้แล้วเนี่ย ตกลงมึงเป็นพวกใครกันแน่จัดการมันด้านนู้นเลยชาร์จลุย ลุยเลยลุยเลย มันมีอาการผิดปกตินะครับ เหมือนมันจะ อาการแบบบ้าๆบอๆเอาละครับผมตามมาอีกทีนะครับสรุปเลยก็คือว่าไอไก่ตัวที่ผมสร้างมานะครับกัดไอ้ก๊อตนะครับตายโหงเลยครับผมโอ้โห เละเทะตุ้มเป๊ะแต่ว่ายังเหลือซากมันอยู่ไงสามารถที่จะมาประกอบใหม่ได้ครับต้องมาสร้างไอ้ก๊อตตัวใหม่นะครับวันนี้ เดี๋ยวเราสร้างเองดีกว่าอาจจะโหดกว่าเดิมก็ได้ไม่แน่ครับผมในเมื่อตัวเก่ามันตายไปก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าเราสามารถที่จะเก็บชิ้นส่วนของมันมาได้ โอเค อันนี้จะเป็นในส่วนของ body นะครับวางไป2จุดครับผม มันให้มา3เลยดีกว่า ไอ้ก๊อตตัวเก่าผมว่ามันเตี้ยไปอ่ะ แบบนี้ดีกว่าโอเค ใส่หางครับ นี่แหละรูปทรงของไอ้ก๊อตตัวจริงนะครับที่อยู่ในเซิร์ฟของมิยาบินะครับต้องมีหัวที่สูงมาประมาณนี้โอเคถูกต้องแล้วครับผม ตามด้วยขาครับ ขาตรงนี้เลย ไอตัวเมื่อกี้ไม่เหมือนแต่ตัวนี้เหมือนแน่นอน โอเค ทีนี้ก็ใส่คอไปนะครับ ใส่คอไว้ตรงนี้แล้วกัน จัดไปครับผม เรียบร้อยตามด้วยหน้าของมันนะครับ หน้าของมันเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้ว โอเคเป็นไง ขยับได้ปกติไหม ใช้ได้นี่แต่ว่าคอนี้ดู <laughs> ไม่สมประกอบเอาไปผมว่าผม modify นะครับช่วงคอมาทางด้านหน้าดีกว่าเพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ โอเคแล้วก็ใส่หัวใหม่ ลองดูว่าจะได้หรือเปล่าพอไว้ด้านบนแล้วมันแบบยังไงมันไม่สมบูรณ์อะ ลองไว้ตรงนี้ดูแล้วกัน โอเคเป็นไงได้ไหม <laughs> อยู่ท่านี้เลยเหรอ มันไม่ค่อยเท่อะ ท่านี้ไม่เท่ครับผมเอาไงดีวะไอตัวเก่าช่วงตัวตรงนี้มันจะยาว3ท่อนนะครับแต่มันไม่ได้สูงขึ้นมาไงผมว่าเราขาอันเก่าออกดีกว่านะครับ ขาอันเก่ามันดูไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ความโหดมันน้อยเอาออกไปเลย ใส่ขานี้แทน โอ้ยขานี้สูงใหญ่เลยครับผม โหดโหดโหด จัดไป ตัวสูงเลยทีเดียวเราต้องการบล็อกนะครับแบบเนี้ยอีกหลายๆอันไง ทำไงดีเราจะไปหาจากไหนได้วะเนี่ย มันน้อยไปมันก็เลยดูไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่ ใช้เป็นของไก่แทนดีกว่าครับเดี๋ยวค่อยๆแต่งไปนะ ตอนนี้เอาเป็นของไก่ไปก่อน ไก่ไม่มีเป็นยีราฟแล้วกัน โอ้โหใช้มั่วตัวมาก นั่นแหละต่อไปจะได้ดูตัวใหญ่ๆรอบนี้สูงใหญ่ของแท้แน่นอน โอเค ไอ้ก๊อตตัวใหม่ครับสายพันธุ์ยีราฟนะครับผมโอ้โหไม่ธรรมดามา ที่ช่วงคอสามารถหมุนได้360องศานะครับชัดเจน เป็นไงโหดหรือเปล่าลองเทสดูดีกว่าเอาขลุยมาครับ ทีนี้ก็ตามพี่มาเลย อย่าตีกันเองนะเว้ยรอบนี้ขอร้องอย่าตีกันเอง ขี้เกียจมาสร้างใหม่แล้ว ฟาร์มไม้ก่อน ต้นไม้ต้นนี้ลุยไป ชาร์จเลย โอเคตอนนี้มัน tag team เลยครับเป็นพวกเดียวกันแล้วนะครับผม คิดว่าไม่น่าจะกัดกันเองแล้วแหละ จัดไปจัดไปกัดไป ท่อนล่างด้วยท่อนล่างด้วย เฮ้ยทำอะไรกันนั่นเฮ้ยกัดกันเองเหรอหรือยังไง อย่ากัดกันเองนะเว้ยก็เดี๋ยวจะลองทำเป็น wall มาดูแล้วครับไม่แน่ใจว่าต้องใช้ wall หรือเปล่าเอามาสัก4อันครับผม ไว้ที่เลข1แล้วก็จะเป็น wooden floor นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะวางได้หรือเปล่าลองดูแล้วกัน เพราะมันไม่มีจุดต่อกับหลังคาแล้วครับอาจจะต้องใช้อันนี้แทน แน่นอนเลย โอเคพอดีเป๊ะ เรียบร้อยครับผมทีนี้ลองเข้ามาดูในบ้านนะครับว่าเราจะสามารถวาง wooden floor ได้หรือเปล่านะครับ โอเคได้ มันก็สร้างคล้ายๆอาร์คนี่หว่า โอเคจัดไปครับผม เรียบร้อยโอเคครับตอนนี้บ้านเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเลยครับอาจจะดูไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ตั้งใจทำเต็มที่นะครับได้แค่นี้ครับผมยังสร้างไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ผมว่ามันน่าจะหลังเล็กไปเดี๋ยวต่อไปอาจจะต้องขยายเพิ่มนะครับวันนี้ก็เอาเท่านี้ไปก่อนแล้วกันก็เดี๋ยวทีนี้ลำดับต่อไปนะครับเราจะต้องไปหาชิ้นส่วนในการผลิตนะครับ creature เพิ่มขึ้นนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ขอรวบรวมนะครับวัตถุดิบในการ craft เบอร์เกอร์ไปก่อนดีกว่าจะได้กินระหว่างทางนะครับแล้วก็ทำอาวุธไปด้วย เพราะว่าตอนนี้อาวุธของผมใช้หมดแล้วนะครับพังหมดแล้วไง พังแล้วก็ซ่อมไม่ได้ด้วยครับต้อง craft ใหม่อย่างเดียวครับผมเกมนี้ เก็บมาให้หมดเลยครับ อันนี้เป็นลูกต้นเมลอนนะครับที่ผมปลูกเอาไว้ เก็บมาเลย โอเคเรียบร้อย ทีนี้ก็มา craft อาวุธนะครับ เอาเป็น pickaxe นะครับมา กับขวาน pickaxe ไม่มีดีกว่าผมว่าหินก้อนนี้น่าจะให้ iron ore นะครับถ้าผมจำไม่ผิด มันจะก้อนสีดำๆเหลี่ยมๆแบบนี้ครับ มันต้องให้ iron ore แน่นอนมั่นใจจำได้ครับ ใช่หรือเปล่า โอเคได้ iron ore นะครับหินก้อนแบบนี้ครับสังเกตง่ายๆเลยคือหินก้อนเหลี่ยมๆนะครับผม เหมือนผมจะได้ครีบของอะไรเนี่ยสเตโกซอรัสนะครับมา น่าสนใจเลย เดี๋ยวเราจะไปแต่งให้กับไอ้ก๊อตนะครับ ฟาดไป โอเคตอนนี้ได้เหล็กมาเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับผมใช้เป็นจอบมา1อันนะครับ ตามด้วยขวานนะครับอีก1อันโอเคตอนนี้ไอ้ก๊อตของผมมันเดินไปไม่หยุดเลยนะครับไม่แน่ใจว่ามันจะเดินไปไหนเนี่ย เป่าเรียกเป่าอะไรก็ไม่ได้ครับ ไม่มีคำว่าเชื่อฟังเลยโอ้โหมันยังไงของมันวะเนี่ย หรือว่าต้องเอามันมา modify ใหม่ มานี่สิวะมานี่ เรียกก็ไม่มาครับ ไป modify มันดีกว่า หยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้ modify โอเค หยุดมันเอาไว้ก่อนมันไม่เชื่องครับ ทำไงให้มันเชื่องดีวะเนี่ย ขาใส่เพิ่มได้ไหมเนี่ยลองใส่ขาไปอีกข้าง <laughs> โอ้โห ตอนนี้มี4ขานะครับในท่อนเดียวกัน นั่นแหละจัดไป ด้านบนตรงนี้มันยังมีที่ติอยู่นะเอาออกดิ เอาออกไปเลย เอาออกไปครับ ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ นั่นแหละเกะกะเอาลงไปเลย ส่วนตรงนี้ก็เอาออกเช่นกันนะครับผม เอาออกไปแล้วก็เดี๋ยวต้องเคลียร์ของออกด้วยไม่งั้นเก็บของไม่ได้ใส่ body มาด้านหน้าอีก1จุดนะครับ แล้วก็ใส่หัวมันเลยแล้วกัน ไม่ต้องสูงมากคอไม่ต้องมีหรอกมั้ง หรือไม่ก็ใช้คอเดียว เก็บมาเอาคอมาด้วยโอเค เดี๋ยวไปใส่คอกันครับ ใช้คอเดียวก็พอละ2คอมันจะ โง่ๆไงไม่รู้อะเอาคอเดียวพอ หรือว่าเราไม่ได้ใส่ลูกตาให้มันว่ามันมีลูกตาด้วยนี่หว่ามันก็เลยมองไม่เห็นนะครับ น่าจะใช่แน่นอนเลย เราลืมใส่ลูกตาครับผม ใส่ลูกตาไป โอเคลูกตาเบี้ยวเดี๋ยวใส่ผิด ใส่ไม้ ใส่ไว้ด้านหน้าหน่อยดีกว่าลูกตาจะได้สวยๆรำคาญในไม้อันนี้จริงอ่ะมันเกะกะนะครับ หลบมาก่อนโอเคทีนี้วางลูกตาไปครับผมลูกตาผมว่าใส่ไว้ตรงนี้ดีกว่านะครับด้านข้างจะสวยกว่า นี่เลย แล้วก็อีกหนึ่งจุดครับ โอเคเท่ากันเลยครับเรียบร้อยครับ ไอ้ก๊อตตัวที่2นะครับ4ขาสุดยอดมากเอาละครับผมตอนนี้เดินไปเดินมานะครับมาเจอวัวประหลาดนะครับมีปีกมังกรด้วยโอ้โห ดูโคตรอลังการอันนี้คือท้องนะเนี่ย ท้องมาอยู่ด้านหน้าเลยนะครับโอ้โหไม่ได้อยู่ด้านใต้แจ่มมากๆเฮ้ยอย่ามองมาอย่ามองมา มองมาทำไม จับได้หรือเปล่าเอากินไป โอ้เฮ้ยจับได้ด้วยครับ เราได้ของแปลกอีกแล้วนะครับผมวันนี้ แจมแจมแจม หน้าตาแบบนี้พี่ชอบ จับโคตรง่ายเลยครับ จะโหดหรือเปล่าไม่รู้แต่มันบินไม่ได้แต่เสือกมีปีก แล้วปีกมึงไม่ใช้ทำอะไรเนี่ย ไปขโมยมังกรมาแน่นอนเลยครับโอเคจับมันได้เลยนะครับผม จับแป๊บเดียวเองจับง่ายมากๆตอนนี้อารมณ์มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่จะเอาอะไร เอาเป็นอาหารไหม ลองให้มันกินอาหารเยอะๆครับเผื่อมันจะอารมณ์ดี เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าคึกอะไร เอาลองตีต้นไม้ต้นนี้ดูดิลองตีดู ตีไปตีไปให้ด้านนู้นมีสเตโกซอรัสด้วยนะครับผม ตีไปตีไป พลังการโจมตีของมันดูไม่ค่อยโหดเลยครับเป็นการกัดเหมือนกับกินอาหารมากกว่า ตัวนู้นเหมือนสเตโกซอรัสมากๆครับแต่ว่าเนื้อตัวมันจะเหมือนจะมีลักษณะคล้ายๆกับงูผสมอยู่นะครับ มัวตัวมากมายโอ้โห สัตว์ประหลาดในเกมนี้ผมดูหน้าตาไม่ออกเลยว่ามันคือตัวอะไร บ้าบอมากๆอ๋อมันเป็นงูนี่ว่าเป็นงูหลายหัวเลยครับ จะจับมันได้หรือเปล่าไม่รู้ครับผมลองให้มันกินเมลอนดูแล้วกันเอาเมลอนไป โอ้ยกินเมลอนอยู่แต่ว่ามันจะแดกเรามากกว่า ตามมาตามมาโอ้ยยิงพิษได้ด้วยครับผม พิษเป็นสีเขียว ตอนนี้วัวเราเพ่นแล้วนะครับวัวเราตายแน่นอน ไม่ต้องไปสู้มันไม่ต้องไปสู้มันเดี๋ยวพี่จัดการมันเอง เอาตายหาแล้วเรียบร้อยครับ ไอตัวเมื่อกี้ที่เราจับมาตายไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โห เราจับงูได้แล้วนะครับหยุดดิหยุดดิเราเป็นพวกเดียวกันแล้วหยุดก่อนหยุดก่อนใจเย็นใจเย็นอ๋อตอนนี้เราติดพิษอยู่ แก้พิษยังไงวะเนี่ย โอ้โหแม่งตัวนี้โหดว่ะ เป็นงูนะครับหลายหัวเลยครับผม ตอนนี้มันไม่ได้กินผมแล้วนะครับแต่ว่าผมติดพิษอาจจะต้องตายหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ไม่ค่อยอยากจะได้มันเป็นพวกเลยมันดูโหดยังไงไม่รู้ สามหัวเลยนะครับโอ้โห อลังการสุดยอด แต่ผมว่าเราตายแน่นอนเลยเดี๋ยวค่อยเดินมาใหม่ก็ได้ครับ ลองให้มันจัดการในพวกหินพวกอะไรพวกนี้ดูดิ จัดการหินก้อนนี้ดู กัดไปกัดไป โอ้โหมันผสานใจกันสามหัวเลยนะครับ แจ๋วแจ๋ว ตัวนี้ดีมากๆเลยครับผมโอ้โหกัดต้นไม้แป๊บเดียวต้นไม้พังเลยนะครับผม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนมันจะโดนกันเองด้วยว่ะ อย่ากัดกันเองสิวะ เกมนี้ไม่มีระบบคุ้มกันเรานะครับถึงเราจะจับมันได้มันก็ยังกัดเราได้อยู่ครับผม ทางด้านนู้นมีเกาะไปอีกเกาะนึงนะครับ คนละเกาะกับเกาะนี้โอเคไปเล่นด้านนู้นกันดีกว่า มันไม่ตามมาแหละดีแล้วให้มันอยู่นั่นแหละ มันไม่ยอมเดินตามมานะครับผมก็ขี้เกียจให้มันตามมาแล้วด้วย ส่วนมากมันจะกัดมาโดนผมมากกว่าไง ตรงนี้ค่อนข้างจะโล่งนะไม่มีตัวอะไรเลย ปลอดภัย จะมืดแล้วด้วยโอ้โห ด้านหน้ามีไก่หนึ่งตัวครับไก่อะไรไม่รู้เนี่ย เหมือนจะเป็นราชินีไก่นะครับ มีหางนกยุงนะครับติดเอาไว้โอ้โหสวยงาม หวัดดีเพื่อนเป็นไงบ้าง ตัวนี้เชื่องหรือเปล่าโอเคเชื่องอยู่นะครับ จับไก่ด้วยไหม กินเมลอนหรือเปล่าเมลอนอ่ะกินไหมเมลอน โยนไปดิ โอเคเมลอนมันกินนะครับผม จับไก่หนึ่งตัว โอ้จะมืดแล้วด้วย เดี๋ยวจับไอ้ตัวนี้ให้ได้ก่อนนะครับ ผมว่าแต่ละตัวมันไม่ได้จับยากอะไรเท่าไหร่นะ มันขึ้นไวทุกตัวนะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือว่ามันไม่เชื่องไง ควบคุมยากนิดนึง โอเคตอนนี้ได้ไก่เลยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเช้าดีกว่านะครับผมโอเคครับผมงั้นเอาเป็นว่าไงใน part นี้เราจบกันเพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ